สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็อย่าลืมไปกดรูดซื้อสินค้าใช้นะครับ ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็เป็นเงินโครงการเราชนะนะครับ เป็นการเข้าวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เคยได้สัปดาห์ละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็เข้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับคนที่เคยเข้าทุกวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ เจ็ดร้อย สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้ก็จะเข้า เจ็ดร้อย ก็อย่าลืมไปใช้นะครับ และโครงการเราชนะนะครับ จะมีการเข้าบัตรอีก สองครั้งก็จะจบโครงการนะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า มีนาคมเข้าอีกครั้งนะครับ ใครได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมนี่แหละครับ เราชนะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า กับ เจ็ดร้อย แล้วก็เข้าอีก ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะจบโครงการเราชนะนะครับ ส่วนเดือนเมษายนติดตามข่าวกันต่อไปว่ารัฐบาลจะมีอะไรพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะช่วงนี้ได้ยินข่าวว่ารัฐบาลกำลังโดยเฉพาะกระทรวงการคลังกำลังเตรียมการที่จะทำคนละครึ่งเฟสสาม หากการทำคนละครึ่งเฟสสามได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว ก็มาดูต่อไปว่าเมื่อมีคนละครึ่งเฟสสามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีด้วยไหม เพราะส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมาคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองถ้ามีทีไรก็จะทำควบคู่กันกับการเติมเงินพิเศษก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกทีไป ถ้ามีคนละครึ่งเฟสสามจะไม่มีเติมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเชียวหรือ อันนี้น่าสนใจ รอติดตามข่าวกันต่อไปครับ สวัสดีครับ